สุดยอด มาไล่เขา มาไล่ สุดยอดแต่ว่า สุดยอดเลยวะ เฮ้ยคิดแล้วมันจะต้องคิดแล้วเนาะ ไอ้ไปนอนได้ นอน เป็นทาง มันคือยอดวิวชั่วโมงแรก บ่เหลือ
ต่อบนเวทีมอบหน้าที่ให้กับ ศิลปินเจ้าของงานเพลง กอดน้องแดงกอดไข่คุณโตและอีกหลายสิบผลงานเพลงที่ท่านรู้จัก นางเอกสาวสุนีรังสุสายยา
มหาชนกับเพลง ว่าใครเขา เบิ่งแล้วในช่องเขา ทีมคณะ แล้วช่องเขา TikTok เพลงเรา บ่เหลือดอก
นี่นะพระเอกวัฒน์ก็มา ขอบคุณนะครับบอสโจนะครับ ที่สนับสนุนนะครับ จนวันนี้นะฮะเพลงติดหนึ่งมาแรงนะครับ แล้วก็
งานไปเรื่อยๆ เขาเรียกว่าให้มันเป็นประสบการณ์
ขอบคุณทุกๆอย่างนะครับที่สนับสนุน
ให้เป็นประสบการณ์ของมัน
มานะครับ
เข้ากันไปเรื่อยๆเชียร์ไปเรื่อย ไปเรื่อยๆ บอกแม่บอกยังแม่ครับ ไอ้แต่เพียง ไอ้มาทุกคนล่ะในค่ายเฮาหมายถึงว่าทุกเพลงเราต้องอยู่1 2 3 1 2 3แล้วก็ด้วยความเชียร์ ด้วยความเชียร์ของช่องเขาด้วยช่องเพลง หลังบ้าน ไอ้คิดว่าอยู่แล้วนี่ในใจคิดว่าตื่นเต้นว่าคิดว่าอยู่แล้วไหม คิดว่าอยู่แล้วว่าจะตาย คิดว่าอยู่แล้ว
แค่3 ชั่วโมงแรกเด้งมา12นี่ผมแบบห้อง กับหมู่ห้องกับ
ไปแต่งตัวแถวนะไป
ครับทุกคนคงได้เห็นนะภาพที่พระเอกวัฒน์นะครับ มาขอบคุณบอสโจนะครับ ที่สนับสนุนทุกๆอย่างนะครับทำให้เพลงนะครับ เอาบอกแฟนสิเป็นไห้นะฮะ ติดหนึ่งมาแรงประเทศไทยโอ้โหสุดยอดมากเลยนะฮะแล้วมันน่าสุดยอดกว่านี้นะฮะทุกคน คืออะไรเดี๋ยวผมให้ดูเลย ตอนนี้ผมขออนุญาตเนาะ เอากล้องเอาโทรศัพท์ให้ดูหน่อย มันน่าสุดยอดมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะทุกคน ก่อนอื่นเลยเนาะก็คือ MV นี้เนาะผมได้ไปสัมผัสบรรยากาศในการถ่ายทำ MV นะครับ ก็ รู้สึกว่าบรรยากาศถ่ายทำ MV นั้นมันแบบมีความสุขเนาะมันได้เห็น ดาวเด่นของวงการหมอลำหลายๆคณะอย่างเช่นน้องเต้ายองนะครับ แล้วก็ครูชินจัง นะครับมาร่วมถ่ายทำใน MV นะฮะแล้วก็เป็นศิลปินของสาวน้อยก็คือน้องอุ๋งอิงนะฮะน้องอุ๋งอิงแล้วก็ น้องนัทนะฮะซึ่งได้มาร่วมถ่ายทำ MV ตอนเนี้ยเพลง เอาบอกแฟนสิเป็นไห้นะฮะตอนนี้ติดหนึ่งมาแรงนะฮะนี่วิดีโอที่มาแรงเพลงในหมวดเพลงนะฮะ แล้วก็อันดับ2ก็คือยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายนะครับของแมนมณีวันนะครับพี่แมนมณีวันนะฮะแล้วตอนนี้ก็ เพลง ของวัดก็ยังติดหนึ่งมาแรงในหมวดทั่วไปด้วยนะครับหนึ่งในมาแรงในหมวดทั่วไปแล้วก็หมวดเพลง ซึ่งเป็นอะไรที่ว้าวมาก สิ่งที่ผมจะมาพูดวันนี้ก็คือว่าเนาะ เมื่อวานนี้นะได้มีโอกาสนะครับบอสโจได้ ให้ ทำปก นะฮะปก YouTube เพลงของน้องวัดนะครับเอาบอกแฟนสิเป็นให้นะถามว่ากดดันไหมก็กดดันนิดหน่อยนะครับนี่ก็คือเป็นการออกแบบตัวอักษร เพลงครั้งแรกนะฮะที่ ได้ทำเนาะนี่ นะฮะเป็นตัวแบบอักษรเนาะพอผมทำเสร็จนะผมก็ให้วัดไปเลือกนะครับว่า จะเอาแบบไหนดี นะฮะน้องก็คุยกัน ก็ประมาณสักพักหนึ่งก็ปรากฏว่าเอาแบบนี้นะแล้วก็ทำมาในรูปแบบนี้ นะครับนี่คือรูปที่ผมไปถ่ายทั้งหมดเลยนี่นะฮะรูปทั้งหมดเลยเนี่ย คือผมไปถ่ายในวัน MV เนาะแล้วก็ส่วนนี้ไปขอทีมน้ำเพชรนะฮะมาประกอบ นะครับทำให้งานนั้นมันมีความแบบว้าวๆนิดนึงนะฮะนี่ก็คือ ภูมิใจมากเนาะที่พระเอกวัดได้ให้นะฮะพี่คนนี้ออกแบบปกเนาะ แล้วบรรยากาศในการถ่ายทำ MV เชื่อไหมครับทุกคนว่า มันเป็นอะไรที่แบบสนุกมาก นะ สนุกมากแล้วก็มีความสุขมากนะครับเพราะว่า เราไปถ่ายทำที่บ้านสารถีบ้านระเบียบวัฒนศิลป์เนาะผมก็เคยไปบ้านระเบียบอยู่2ครั้งครั้งแรกก็คือไปดู หมอลำตอนปิดวงนะครับแล้วก็ ครั้งที่2เนาะก็ไปเนี่ยมาถ่ายทำ MV นะ ก็ดีใจนะฮะก็คือเนี่ยเป็นภาพทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาผมก็ลงในเฟซของน้องอุ๋งอิงนะฮะแล้วก็ เฟซของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะแล้วก็ใน YouTube ของผมแล้วก็ในเพจ Facebook ของผมนะฮะก็ลงรูปพวกนี้เกือบหมดแล้วเนาะอาจจะมีบางรูปที่ยังไม่ลงก็เดี๋ยวจะทยอยลงเนาะเพราะว่าอยากสร้างสตอรี่เรื่องราวให้กับ MV นี้นะครับ <laughs> อันนี้นอกเรื่องอันนี้นอกเรื่อง <laughs> แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะครับก็คือ MV ของพระเอกวัดนะฮะก็ที่ทุกคนรู้นะเป็นการรวบรวมเหล่าศิลปิน ตัวท็อปตัวเด่นนะฮะของแต่ละวงมารวบรวมกันนะฮะก็ใครคงติดตามผมเนาะในช่องผมก็จะถ่ายเบื้องหน้าเบื้องหลังให้ทุกคนได้ดูเนาะว่าโอ้โหบรรยากาศแบบ มันมีความสุขอะมันมีความสุขนะเหล่าซุปตาหลายๆคนมารวบรวมนะครับเพื่อที่จะถ่ายทำ MV นี้และก็ MV นี้ก็ประสบความสำเร็จอีกขั้นนะครับในการติดหนึ่งมาแรง เดี๋ยวเราไปถามพระเอกวัฒน์นะว่าเขารู้สึกอย่างไรบ้างกับการ ติดหนึ่งมาแรงครั้งนี้แล้วก็ติดหนึ่งมาแรงทั้งหมวดปัจจุหมวดทั่วไปแล้วก็หมวดเพลงด้วยนะครับทุกคนครับไปเลย
เป็นไงบ้างครับหนึ่งมาแรงแล้ว
สดๆครับมันสดๆไม่รู้อ่ะ มันที่สุดของที่สุดแล้วพี่ตั้งแต่เป็น
อ๋อ
นักร้องเป็นไอ้นี่มา
อ่า
ครั้งหนึ่งมีเพลงหนึ่งแล้วแบบหนึ่งมาแรง
ขอบคุณนะครับขอบคุณ FC
ขอบคุณทุกคนเลยครับขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังทุกทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ตะผู้เขียนเพลงอาจารย์จินนี่ผู้ไทยผู้ทำดนตรีนะครับแล้วก็ทีมงานน้ำเพชรผู้อยู่เบื้องหลัง
ทั่วโลก
ถ่ายทำ MV นะครับรวมทั้งนักแสดงด้วยว่าจะเป็นเต้าหยองน้องอุ้งอิงน้องนัทสุรศักดิ์ คุณครูชินจังนะครับแล้วก็ ผู้ทำหน้าปกผู้อยู่เบื้องหลังพี่ออสทุกท่านเลยนะครับทุกๆภาคส่วนแม่ฮักพ่อฮัก FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนแล้วก็บรรทักเสียงเจิดจรัสนะครับขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังนะของพี่ตาด้วยนะครับที่ เฮ็ดให้มีผลงานเพลงนี้ออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ
โอเคครับเป็นกำลังใจให้พระเอกวัดต่อไปนะครับขอบคุณมากๆนะครับดีใจด้วยนะครับ
ที่สำคัญขอบคุณมัดโจจ้า
อ่า <laughs> ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
มาไล่เขา มาไล่ สุดยอดเลยวะ สุดยอดเลยวะ เฮ้ยคิดแล้วมันคิดจะเองต้องคิดแล้วเนาะ ไอ้ไปนอนไหมไอ้ นอน โอ้ยไปนอน เป็นครั้งเลย มันก็ยอดวิวชั่วโมงแรก
ซึ่งมอบความสุขกันต่อบนเวทีมอบหน้าที่ให้กับศิลปินเจ้าของงานเพลง บัตรรอบัตร กอดน้องแน่นๆขวัญใจคนโตและอีกหลายสิบผลงานเพลงที่ท่านรู้จัก ก่อนหน้านี้เขากับสาวซีรีส์สายซุ้มสายยาง
กับงาน โมเมนต์ไม่เชื่อ บัตรที่บัตรครับ